ท่องเที่ยวไทยครั้งที่ สิบสอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยแลนด์ เก้า ในผลกระทบต่อสังคมโดยรอบ ตลอดจนการต่อยอดการท่องเที่ยวไทยให้เป็นระบบและมีความยั่งยืน ตลอดจนเพิ่มโอกาสการลงทุนทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบ
ซึ่งเป็นกลไกสำคัญ ให้เกิดพลวัตทางสังคม วัฒนธรรม และเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติ เป็นผู้ที่จะเติมเต็มความสุขให้แก่ผู้มาเยือน ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย หรือชาวต่างประเทศ
ประกวดที่ผ่านเกณฑ์การประเมินด้วยคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้าถึง แปดสิบสี่จุดเก้าเก้า วันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะ ทางทททครับได้
สินค้าบริการการท่องเที่ยวโรงแรมที่พักรี
เดินทางสะดวกมากๆนะครับกับที่นี่สามย่านมิตรทาวน์
เยอะนะคะ
ใช่ครับ ลำดับถัดไปครับกับสาขาแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์และสองรางวัลขอแสดงความยินดีกับเทศบาลเมืองน่านจังหวัดน่านครับ และขอเรียนเชิญคุณสุวรรณชัยฤทธิรักษ์ครับประธานคณะกรรมการพิจารณาและตัดสินรางวัลครับ แปดสิบแปดรางวัลด้วยกันนะครับในค่ำคืนนี้ครับพี่กวางครับเป็นการ confirm ครับ เสริมความมั่นใจให้กับทุกท่านในห้องนี้และนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีการเปลี่ยนไปเราก็มี และแน่นอนครับ ทุกทุกที่ เราคำนึงถึงการท่องเที่ยวความสนใจของกลุ่มนักท่องเที่ยว หรือ customers interest ครับ
รบกวน
เดี๋ยวนี้ลดน้อยลง แล้วบ้านหลังใหม่ที่สร้างขึ้นมาก็พยายามสร้างให้สอดคล้องกับที่เดิม นะครับเราใช้ ใช้กฎหมายผังเมืองกับเทศบัญญัติเข้ามาช่วยเพื่อพยายามควบคุมความสูงของอาคาร
และ
ด้วยกันกับปีใหม่ ตัวรองว่าตาตอนยอ อยากพาตัวน้องขึ้นดาวภูเก็ต ชัดเจนอยากพาคุณมา